คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับพี่เลิงฤทธิ์พร้อมจะไปแล้วพี่ทวีศักดิ์ก็พร้อมจะทายแล้วอมน้ำแข็งได้เลยครับ เมื่ออมน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับเวลา reset ใหม่เลยนะครับ2 นาที2 นาที3คำนะฮะ2 นาที3คำนะฮะห้ามใบเด็ดขาดเลยนะครับและคำแรกเริ่มเลยครับ คำแรกครับ
ดีใจ
นี่ นี่
ดีใจที่ไปเที่ยว
นี่
ดีใจที่ไปเที่ยวฮ่องกง ดีใจที่ไปเที่ยวฮ่องกง ตั้งเที่ยวได้จะตายโอเค เกาะ เครื่องบิน เกาะเที่ยว เกาะฮ่องกง
เราไปต่อเราไปต่อ คำที่สองครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นโบลิ่งมะพร้าวดีกว่า คำที่สอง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  กล้าหรือเปล่า คำที่สอง
กระเป๋า
อะไรอะไร อะไร
กระเป๋า แข่ง
อะไร
แถม โอ้ย แถม แถม
พี่ลังฤทธิ์พูดได้นะครับพูดได้นะครับ พูดได้นะครับแต่ห้ามใบ้นะครับโอ้โหผมคิดแล้วครับคุณผู้ชมครับแม่คำนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไง อะไร อะไร อะไร
ไป
ออกไป
ออกไป
ออกไม่ออกไปออกไปไหนเรา นี่ผมพยายามช่วยแล้ว
ใคร กางเกงขาด เป้า หำ
ใครถูกครับใครถูกใครถูกหนึ่งคำแล้วครับ
ใครหำ ใคร
ใครถูกหนึ่งคำแล้วครับ
ออกไป
ใคร
กำลังไปกำลังไข่กำลังฟักกำลัง
อะไร อะไรใคร
ไข่ ไข่ ไข่ไข่ดกเด็กไข่
มีไข่ดอกแดกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไข่ยัง ไข่
อะไรไข่อะไรไข่ทำท่าได้นะครับทำท่าได้นะครับอะไรไข่
ไข่ ไข่ไป
อะไรไข่
ไข่ไปไข่เจียว
ไข่ไก่
ไข่เจียวหมูสับ ไข่
มันไม่มี
ไข่ ไข่
อะไรไข่
ไข่เจียว ไข่เจียว
อะไรไข่อะไรไข่
ไข่เจียวทา
อะไรไข่เป็นอาหารถูกแล้วครับเป็นอาหารถูกแล้วครับอะไรไข่อะไรไข่
ไข่เจียว ไข่ดาว
ไม่ใช่ครับ
ไข่ลูกเขย
อะไรไข่ ไม่ใช่ครับ
ไข่เยี่ยวมาก
ไม่ใช่ครับ
ไข่ไข่ไข่
พูดได้นะครับพูดได้นะครับ พูด ได้ พูดได้พูดได้หมายถึงพูดที่เพื่อที่จะใบได้พูดเลย เป็น
อาหาร
อาหาร
หรือชอบกิน
พี่ชอบกินไข่ ไข่ตุ๋น
ผู้หญิงชอบกินด้วยผู้หญิงชอบกินด้วย
ไข่ห่านไข่เป็ดไข่เหล้าไข่ ไข่
ข้ามไปคำที่สามก่อนไหมฮะ
ดูพี่ตลอดชาติ
ถูกครับคำที่สามถูกครับกลับมาคำที่สองครับ
ไข่
ที่ค้างไว้ครับอะไรไข่ครับ
มีน้ำหน้าไข่ คำนี้นำหน้าไข่ อาหารผู้หญิงชอบกิน
ไก่
อาหารผู้หญิงชอบกิน
สเต็กไก่
หลุดจากไข่เป็นไก่ไปแล้ว
ไข่ถูกต้องแล้วแต่มีคำนำหน้าไข่ผู้หญิงชอบกิน มันมีมะเขือเทศด้วย มี ผักชนิดหนึ่งเขียว
สลัดผักสลัดไข่สลัดไข่
ถูกครับ
สลัดไข่
ถูกแล้วครับผมแต่เวลาตอนนี้นะฮะหยุดที่ โอ้โหใช้ไป4 นาทีนะ
เอาบินมาเลย
อมอยู่4 นาที
แล้ว2 นาทีทำไมไม่บอก ปรับต้องปรับแล้วนี่
ไม่ใช่เห็นพวกเขายังขำกันอยู่ ผมก็ชอบ เนี่ย
ก็สลัดไข่
และทำไมไม่ทำอย่างนี้เรา เนี่ย เสียดายจริงเลยครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับบอกแล้วว่าถ้าไม่มีคนใบ้อยู่ข้างๆนะฮะ จะยากมากเลยนะครับเกมนี้นะครับแล้วก็เสียดายเหลือเกินนะครับที่ทำพลาดไปนะครับทำพลาดไปอย่างเยอะเลยนะฮะพี่ทวีศักดิ์เชิญด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับและสำหรับเกมนี้นะครับพี่ทวีศักดิ์นะครับและพี่เลิงฤทธิ์ของเรานะครับก็ไม่สามารถพิชิตโชคจากอิฐไปได้นะครับแต่ว่าสนุกสนานเหลือเกินเป็นการปิดแมตช์ที่ฮามากนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเทปหน้าผมจะไปที่ไหนต่อจะเป็นเทปอะไรและจะพิชิตโชคได้หรือไม่สำหรับวันนี้เราทุกคนจากศูนย์อุดรธานีนะฮะเพื่อนช่างจาก PSI อุดรนะครับขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีครับเฮ้ ช่างเที่ยวได้สไตล์โอเค